สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับปิวกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวจะมาแนะนำซีรีส์วายกันอีกนิดเช่นเคยนะครับ ซึ่งซีรีส์เรื่องนี้ เป็นซีรีส์ที่นิยมมาก แล้วก็คลิปนี้ปิวได้ทำเป็นคลิปเฉพาะกิจนะ เพราะว่าเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาปิวได้ดูซีรีส์เรื่องนี้เป็น EP 2แล้วเนาะก็ คืออยากจะมาแนะนำแล้วก็อยากจะให้ดูมาก เพราะว่าเรื่องนี้สนุกแบบโหแบบโคตรหิวใจแล้วก็เป็นซีรีส์ น้ำดีกันอีกเช่นเคยเนาะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่าเขมจิราต้องรอดเนาะก็ซีรีส์เรื่องนี้สนุกมากแล้วก็เดี๋ยววันนี้ปิวจะมาเล่าเรื่องย่อให้ได้ฟังกันนะครับซึ่งถ้าใครอยากจะไปชม เต็มๆก็สามารถเข้าไปได้นะครับใน YouTube นะครับช่องดูมันดีนะครับตอนนี้ก็ถึง EP 2 แล้วก็ถ้าใครอ่านมาจากนิยายก็อาจจะแบบว่าอาจจะขัดใจนิดนึงเพราะว่าในนิยายพอดีปิวถามน้องแล้วน้องที่เขาอ่านนิยายเรื่องเขมจิราไปมันอาจจะมีผิดเพี้ยนมาจากในนิยายบ้างก็ถ้าใครอ่านนิยายมาไม่แนะนำให้มาดูวิดีโอหรือวิดีโอนี้หรือว่า ใน EP แต่ละ EP ของเขมจิราก็น่าจะขัดใจนั่นแหละก็เดี๋ยววันนี้ปิวจะมาเล่าเรื่องย่อกันนะครับก็สำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับอย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไปนะครับก็เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันดีกว่าว่าเขมจิราต้องรอดนะครับจะมีเนื้อหามีเนื้อย่อเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปติดตามชมคลิปกันเลย
เบาหวิวกับซีรีส์วาย
สำหรับซีรีส์นะครับเขมจิราต้องรอดเป็นเรื่องราวของเขมจิรารับบทโดยน้ำปิงนภัสกรนะครับชายหนุ่มวัย 20 ปีที่เกิดมาพร้อมคำสาปประจำตระกูลที่หากเกิดเป็นบุตรสาวต้องพลัดพรากจากคนรักไม่จากเป็นก็จากตาย แต่ถ้าหากเป็นบุตรชายต้องเสียชีวิตก่อนอายุ 21 ปีซึ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตเขมต้องพบกับเรื่องราวสุดหลอนเมื่อถูกผีสาวจากอดีตชาติอย่างลำพึงรับบทโดยกรีนอัษฎาพร ตามรังควานเพื่อจะเอาชีวิตเนื่องจากการกระทำที่ผิดพลาดของเขาและคนในครอบครัวเป็นสาเหตุของคำสาปร้ายที่ตามติดมานานกว่า 400 ปีโดยมีเจตนารับบทเฟิร์สวันวรรณกร เพื่อนสนิทของเขมที่มีวิชาอาคมติดตัวอยู่บ้างเป็นคนคอยช่วยเหลือถึงอย่างนั้นก็ไม่อาจจะสู้ผีร้ายอย่างลำพังได้ทำให้เขมและเจต ต้องไปพึ่งพลันรับบทโดยเก่งหฤษฎ์หรือพ่อครูพันธ์ชายหนุ่มอายุ 30 ปีผู้ใช้อาคมไสยขาวที่มีวิชาเก่งกล้า แต่ถือในเรื่องไม่ยุ่งเกี่ยวกับเวรกรรมของผู้อื่น เมื่อพลันได้พบกับเขมจิราผู้ที่เคยมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้งในอดีตชาติ เห็นว่าสิ่งที่ตามติดมาเป็นเพราะบ่วงกรรมของเจ้าตัว จึงไม่คิดจะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ แม้ในใจจะเกิดความลังเล แต่ทั้งเขมและเจตไม่หมดความพยายามเพื่อเป้าหมายต้องมีชีวิตรอด จนกระทั่งได้เจอกับชาญวิทย์ รับบทโดยเติ้ลมติมัน เพื่อนร่วมชมรมจิตอาสาที่ตัดสินใจเข้ามาล้มหัว จมท้ายกันกับทั้งคู่ เกิดเป็นความสัมพันธ์ฉันเพื่อนสนิทที่ไม่มีวันตัดขาด แม้จะต้องพบเจอกับหนทางที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ติดตามเรื่องราวชีวิตที่เกี่ยวกับอดีตชาติและความรัก และความอาฆาตของเขมจิรา ผู้ที่เกิดมาพร้อมชะตาต้องคำสาป ก็สำหรับเรื่องราวที่ปิวได้ทำพอดีปิวไป ลองค้นในเว็บมาแล้วก็เอามาให้ได้ชมกัน ซึ่ง อาจจะมีคำพูดที่ปิวได้พูดผิดพลาดไปบ้างเนาะแต่ว่าเนื้อหาที่ปิวได้นำมาคือเป็นเนื้อหาที่เรื่องย่อเกี่ยวกับเขมจิราต้องรอดเนาะก็ตอนนี้คือกำลังสนุกเลย ถ้าใครติดตามอยู่นะคือ แต่ละสุดท้าย EP อ่ะมันจะมีตอนพีคก็คือจะมีผีแต่ละตัวจะออกมาปรากฏว่าคนนี้คือใครคือนี้คือใคร คือเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาปิวได้ดูคือแบบโคตรแบบลุ้นมากอะ่ะแล้วก็เป็น ซีรีส์ที่ดีที่สุดเลย ที่เป็นซีรีส์ที่เกี่ยวกับวายที่เป็นเรื่องกับ ไสยศาสตร์ หรือความเชื่อเนาะซึ่งซีรีส์เรื่องนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่ปิวติดตามชม เพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรเขาออก teaser มาประมาณ 1 ปีแล้วปิวก็คอยติดตามอยู่เอ๊ะมันจะออกปีไหน มันจะออกเดือนไหนจะลงแต่ละ EP เดือนไหนเดือนไหนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ก็ลงไปที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ใน EP 2 เนาะก็ใครที่อยากจะเข้าไปชมนะครับ ที่ปิวได้บอกต้นคลิปไปก็สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ที่ช่อง YouTube ดูมันดีนะครับ ก็สามารถเข้าไปชมกันได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ปิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับปิวนะครับ อย่าลืมกดติดตามปุ่มแสดงข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปิวนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ต้องคอยติดตามจนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย